ว มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วทุกคนที่เราจะได้มาเที่ยวหลวงพระบางเนาะก็คือ จะต้องมีของฝากของต้อนเนาะติดไม้ติดมือไปนั่นเองเนาะร้านอ่าที่ขายเครื่องที่ระลึกก็คือ เป็นไข่แผ่นแจ่วบองทุกอย่างเนาะที่อยู่หลวงพระบางที่ว่ากันเป็นสินค้าดังจะมีรวมอยู่ร้านนี้หมดแล้วหนังพองจืนมีอ่ามีผักมีหยังของเพิ่นเฮ็ดให้สำเร็จรูปเลยตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นโซนสำเร็จรูปเนาะที่ว่าร้านนี้เปิดมาโดนแล้วบ่อ้าย
เปิดมาດົນແລ້ວ ໄດ້ປີຊົ່ວຄົນເຮົາ
เอเนาะเราก็ได้แล้วทุกคนของฝากครอบครัวเนาะนี่ได้ถุงใหญ่เลย กราบสบายดีเนาะท่านผู้ชมทุกทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พบกับซาตีเนาะจากช่อง The Hero Lao อีกแล้วมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วทุกคนที่เราจะได้มาเที่ยวหลวงพระบางเนาะก็คือ จะต้องมีของฝากของต้อนเนาะติดไม้ติดมือไปนั่นเองเนาะมื้อนี้เนาะเราจะมาพามาซื้อของฝากเนาะจะเป็นร้านแบบ original เนาะร้านแซ่บทุกคนร้านแซ่บอีกร้านหนึงแล้วทุกคนจะเป็นร้านอ่าที่ขายเครื่องที่ระลึกก็คือ เป็นไข่แผ่นแจ่วบองทุกอย่างเนาะที่อยู่หลวงพระบางที่ว่ากันเป็นสินค้าดังจะมีรวมอยู่ร้านนี้หมดแล้วและร้านนี้นี่ผู้ใดก็ยอมรับเนาะว่าเป็นร้านที่แซ่บเนาะนั่นก็คือ นี่ทุกคน นี่เด้อทุกคนนี่เด้อร้านแจ่วบองกาดอกบัวเนาะแต่ว่าเราอาจจะเห็นเป็นกามะเพ็ดเนาะทุกคนแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเป็นร้านกาดอกบัวกากาดอกบัวเนาะนี่จะอยู่ที่บ้านป่าขามเด้อทุกคนเด้อถ้าผู้ใดที่ว่ามาลิ้นหลวงพระบางเนาะแล้วอยากได้ของฝากก็คือบอกอันรถเขาเจ้าเอารถว่าร้านแจ่วบองกาดอกบัวเขาเจ้าจะพามาบ้านป่าขามทุกคนอยู่อ่าร้านเพิ่นจะอยู่ใกล้ๆกับสามแยกแคมป์ของคือเก่าเนาะทุกคนนี่ร้านร้านดังๆก็คือจะมักอยู่อ่าแคมป์อยู่แถวอันแคมป์ของนี่เนาะเป็นเส้นทางหลักที่ว่าคนมาเที่ยวนะนี่ก็คือถนนสุริสุริยาวงศาเนาะทุกคนจะมีป้ายอยู่หั้นบอกว่าถนนสุริยาวงศาเป็นสามแยก เข้ามานี่ประมาณแค่สิบสามเมตรก็จะเห็นร้านของเพิ่นอยู่อยู่นี่เลยนี่อาจจะเป็นเบื้องขึ้นสูงๆเลยทุกคนเด้อนี่แล้วเราจะเข้ามาเนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งในร้านเนาะว่าของฝากที่เขาบอกว่ามีครบทุกอย่างนะมีหยังแหน่เนาะสบายดี
เจ้าสบายดี
โอเค
เลือกเอา
โดยเลือกเลยเนาะ
เจ้า
โอเคนี่ทุกคนของฝากเนาะถ้าผู้ใดมาหลวงพระบาง สามารถเข้ามาเบิ่งที่ร้านของเพิ่นได้เลยเด้อเพราะมีครบทุกอย่างเลยนี่ นี่เนาะจะเป็นซาพงสาลีซาหยังก็มีรวบรวมนี่หมดละมักเผ็ดทอด มีขนม ขนม ขนมขี้หนูทุกคน แต่ว่าบางคนเขาเอิ้นว่าขนมขี้แมว อันนี้ดอกส้มพอดี หรือว่าคนไทยเอิ้นน้ำกระเจี๊ยบเด้อทุกคนน้ำกระเจี๊ยบ นี่แล้วก็จะเป็นมักพริกขี้หนูเนาะแต่ว่าเฮ็ดแบบตากแห้ง ตัวนี้เนาะเป็นอ่าเอกลักษณ์ของหลวงพระบางคือกัน นี่เด้อทุกคนมีอ่าสูบผักกาดเนาะเขาจะเอาผักกาดดองมามาเฮ็ดอ่าเป็นผงเนาะทุกคนจะเป็นอ่ากับข้าวนี่ก็จะแซ่บคือกัน แล้วก็นี่เป็นหนังพองจืนเด้อทุกคน หนังพองจืนมีอ่ามีผักมีหยังของเพิ่นเฮ็ดให้สำเร็จรูปเลยตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นโซนสำเร็จรูปเนาะที่ว่าอ่านั่นแล้วก็จะมีหนังพองตัวนี้เนาะถ้าเราเอาไปทอดเนาะไปทอดออกมาจะเป็นรูปแบบนี้ทุกคนสามารถอ่าราคาก็ปรับตามนี้เลยนี่ข้าวโคมนี่สามพันกีบตัวนี้เท่าไหร่วะแปดสิบพันทุกคน แล้วก็จะมีหนังพองเนาะที่ว่ายังบ่ทันได้จืนตัวนี้นะราคาหกสิบพันกีบ ตัวนี้จะเป็นอ่าพวกอ่าน้ำสะคานที่เอาไปเฮ็ดออบอน
แสนหนึ่งเลยเด้อ
ที่อันออบอนก็เป็นอาหารหลักของหลวงพระบางคือกัน
ส่งวันเพลงอยู่แล้วบ่เด้
แล้วก็มีดอกอัญชันมีน้ำมันงา ตัวนี้แม่น handmade มาจากอันหลวงพระบางเด้อทุกคนเด้อมีผงขมิ้นนี่เอาไปอันส่งเฮ็ดชากิน แล้วก็มีขิงดำกระชายดำเนาะที่อันคนไทยเอิ้นเนาะกระชายดำที่เอาไปอ่าส่งน้ำกินคือกันนี่
อ้ายเจ้าอันนี้เฮ็ด
หึ
ตอนถ่ายคลิปเสร็จแล้วอะ
โอ้ยยังสบายดีอะ
สบายดี
ขออนุญาตถ่ายคลิปไปได้เด้อเพราะ
บ่เป็นหยัง
นั่นแล้วแต่ว่าเราปีที่แล้วเราก็เคยมาซื้อตลอดอยู่ ตลอดตลอดมาหานี่
ได้ตามสบายเลย
โดยอ้ายชื่อหยังวะเจ้า
ไอเดท
ไอเดชเนาะเป็นเป็นลูกชายของเจ้าของร้านเนาะ
แม่นละ
ครับปีปีที่แล้วเคยลมอยู่ร้านนี้เปิดอันมาดนแล้วบ่อ้าย
เปิดมาโดนแล้วได้สี่สัวคนแล้ว
โดยสี่ชั่วคนไอเดชนี่แม่นอ่ารุ่นปัจจุบันเนาะก็คือทุกอย่างในร้านนี่แม่นครอบครัวเป็นคนเฮ็ดบ่
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
อ๋อโดยอันเราเห็นอันป้ายอยู่ทางนอกเนาะว่ากาดอกบัวแต่เห็นเป็นกาหูหมกเพชร <laughs> เขาว่าเอ้าร้านกาดอกบัวแต่เป็นหูหมกเพชร <laughs> นี่ไอเดชเนาะเป็นเจ้าของร้านที่ว่าเรามาลิ้นหลวงพระบางทุกปีเนาะเราจะมาซื้อเครื่องอยู่ร้านอ้ายเพิ่นทุกๆปีเลย แล้วปีนี้นี่มาลิ้นแบบครอบครัวก็ขี่รถไฟอาจจะได้เอาเครื่องไปบ่หลายเนาะแต่ก็มาอุดหนุนอ้ายเพิ่นสำหรับผู้ใดที่มาลิ้นหลวงพระบางก็สามารถเข้ามาตามพิกัดที่บอกได้เลยเนาะอยู่อ่าบ้านป่าขามร้านเพิ่นจะมีเครื่องของฝากที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพระบางทุกแบบเลย ຢູ່ຮ້ານນີ້ສາມາດເຂົ້າມາອຸດໜູນກັບອ້າຍເພິ່ນໄດ້
ຢູ່ຂ້າງພະລາຊະວັງ
ຢູ່ທາງຂ້າງພະລາຊະວັງ
ເບື້ອງໃຕ້
ໂດຍ
ຕິດກັບເຮືອນພັກບົວຄຳ ມໍ ກັບແຄມຂອງ
ໂດຍ ເບີໂທກໍຄືຕາມຢູ່ປ້າຍ ເລີຍເນາະ
ແມ່ນ ຕິດຕໍ່ມາ ຫ້າຫ້າເຈັດເຈັດໜຶ່ງຫົກແປດ ເก้າ
ໂດຍ ສຳ
WhatsApp เลย
ສຳລັບ ຕ່າງແຂວງທີ່ວ່າຖ້າສົມມຸດເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວຢາກໄດ້ນີ້ຝາກໄດ້ບໍ່
ຝາກຂົນສົ່ງຮຸ່ງອະລຸນ ຫຼືວ່າ ຂົນສົ່ງອື່ນ ຫຼືວ່າ
ອໍ ໂດຍ
ຝາກທາງຍົນ
ອໍ ທາງຍົນກໍໄດ້ ໂອເຄ
ຂັ້ນຕ່ຳກໍຫ້າສິບພັນກີບກໍຝາກໄດ້ແລ້ວ ສັ່ງ ຫ້າສິບພັນກີບ ຂັ້ນຕ່ຳ
ໂດຍ ຫ້າສິບ ພັນກີບຂຶ້ນໄປເນາະ ຕໍ່ອໍ ເດີແມ່ນຝາກໄດ້
ແມ່ນ ຄ່າຝາກຈ່າຍປາຍທາງ ຄ່າເຄື່ອງຈ່າຍຕົ້ນທາງ
ໂອ້ ດີດີເລີຍ ເພາະວ່າທຸກເທື່ອນີ້ເຮົາມານີ້ເຮົາຈະຝາກພີ່ນ້ອງຊື້ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນມີຮັບຝາກອີ່ຫຍັງນຳ
ສັ່ງມາເລີຍ WhatsApp มาเลย
ໂດຍ ໂດຍໂດຍ
ເຮົາກໍຈັດ ສົ່ງໃຫ້
ທຸກຄົນສາມາດສັ່ງໄດ້ເດີ້ WhatsApp ກໍໄດ້ ຢູ່ຕ່າງແຂວງ ແຂວງໃດກໍໄດ້ທີ່ຢູ່ປະເທດລາວເຮົາ ເພິ່ນສາມາດຈັດສົ່ງໃຫ້ໄດ້ໝົດເລີຍ
ສົ່ງທົ່ວປະເທດເລີຍ
ໂດຍ ສົ່ງທົ່ວປະເທດ ໂອເຄ ດຽວຊິເລືອກກ່ອນບັດນີ້ວ່າຊິເອົາຫຍັງ ໄປຈະບອງໃຫ້ຝາກແມ່ກ່ອນ
ไม่เอาแล้วเข้ามา
ອັນນີ້ອັນນັ້ນເພື່ອນເຮົາບໍ່ ຖົງໃຫຍ່
บออันนั้นข้าวหลังบอง
ກິນຢູ່ເຮືອນເຮົາເດ້ ຍັງບໍ່ ໄປຝາກແມ່ຖົງໜຶ່ງ ເຮົາຖົງໜຶ່ງ
ข้าวสุกไอ้เนี่ย
ເດ້ແມ່ ມາສຸກ
เอาแต่เจียวบองนะอันอื่นเลย
ບໍ່ ກໍຍັງຊິເລືອກຢູ່ ໃຈເຢັນ
เดี๋ยวว่าตั้งหน้าตั้งตามาใช่เจียวบองเอาดี
ແລ້ວໜັງ
นั่งดิ
ໜັງໄປຈືນເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນໜັງອັນທີ່ກອບ ກອບ ກອບ
ອັນນີ້ມັນ ເປັນລົດ ໜັງຍຳເນ່ຍ
ນັ້ນລະ ໜັງ ຍຳກັບໜັງພອງ ເອົາໄດ້
จืด ມັນຄົນລະລົດ
มันคนละรสแต่อันนี้เป็น
ແຕ່ວ່າ ໜັງຝອຍຄືກັນ
ໂດຍ ນີ້ໜັງພອງທຸກຄົນ ຕົວນີ້ໄປຈືນນຳ
ຕົວນັ້ນມັນຈະບົກຂົມ ຕົວນີ້ບົກ ຂົມ ຕົວນັ້ນມັນຈະຂົມ ເປັນໜັງຍຳ
ອໍ
เนี่ยเลือกตัวนี้อะ
ຕົວນີ້ນີ້ແມ່ນເຮົາເອົາໄວ້ກັບອັນນັ້ນຕົວເຮັດຈືນມາເປັນແບບນີ້ຕົວ
ແມ່ນແມ່ນເປັນແມ່ສັນ ເຖິກ
ອືມ ເອົາເອົາເອົາ
ອັນນີ້ໄປຈືນເອງ ອັນນັ້ນຈືນສຸກແລ້ວຮ້ອຍ
ໂດຍ ຕົວນີ້ເຮົາມັກ ເວລາບາງເທື່ອເຮັດຕຳບັກຫຸ່ງເຮົາຫຍິບອອกມາໜ້ອຍໜຶ່ງ
ແມ່ນ
ອັນນີ້ນີ້ກໍຄັກຄືກັນ
ແຕ່ຈະເປັນລົດຈືດກວ່າ ເປັນ ລົດຈັດກວ່າ
ໂດຍ ຕົວນີ້ນີ້ບາງເທື່ອຫິວເຂົ້າຫຍັງເຮົາ
ກິນກັບແຈ່ວກໍໄດ້
ຈືນມາແລ້ວເຮົາກໍກິນກັບແຈ່ວເຜັດດິບ
ອ່າ ກໍໄດ້ ຄືກັນ
ຄັກ ບາງເທື່ອກິນກັບແຈ່ວບອງກໍເຂົ້າກັນໄດ້ ເຂົ້າມັນອາຫານມັນເຂົ້າກັນຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າໄຂ່ເຍືອງນີ້ມີແຕ່ຖົງໃຫຍ່ເນາະ
ແມ່ນ ມີແຕ່ລາຄາດຽວຫ້າສິບພັນ ແຕ່ໄຂ່ແຜ່ນັ້ນໝົດແລ້ວ
ໄຂ່ແຜ່ນເບິດຫວະ
ແມ່ນ ໝົດແຕ່ກ່ອນບຸນພຸ້ນລະ
ໂອ
เออ้ว่าอยู่สังเกตบ่เห็นไข่แคง
ໝົດແຕ່ກ່ອນ ບຸນເດືອນ
ມັນ ມັນອັນໄຂ່ແຜ່ນນີ້ຕ້ອງເປັນອັນຕາມລະດູການບໍ່
ດຽວນີ້ມັນໝົດລະດູແລ້ວ ເພາະວ່າປີນີ້ເຮົາໄດ້ໄຂ່ນ້ອຍແດ່
โอ้มันบ่มีไข่
ອືມ
ແມ່ນ ເຮົາເຮົາຄັດເອົາໄຂ່ງາມມັນໄດ້ນ້ອຍກໍເລີຍວ່າ
ໂດຍ
ໝົດໄວ ປົກກະຕິກໍໄຂ່ ກຸ້ງ
ປົກກະຕິ ແມ່ນເອົາຍາມໜາວເນາະ ຍາມ
ເລີ່ມເດືອນສິບເອັດຮອດເດືອນສາມ
ໂດຍ
ຂອງທຸກໆປີ ແຕ່ວ່າແຕ່ລະປີກໍບໍ່ຄືກັນ ອອກນ້ອຍອອກຫຼາຍ
อืม
ໂດຍ
ປີງາມບໍ່ງາມ ແລ້ວແຕ່ທຳມະຊາດ
ก็ก็ผู้ใดอยากได้ก็มีแต่แชตมาถามอ้ายเพิ่นเนาะว่าอยู่ในระยะนี้มีบ่ถ้ามีนั่นก็สั่งนำเพิ่นแล้วเพิ่นฝากให้ทั่วประเทศลาวเลย
ติดต่อเบิ่งนำหน้าเพจเลย แจ่วบองแม่บัวคำ จันทศักดิ์ที่หลวงพระบาง
อ๋อมีเพจ Facebook บ่
เข้าเบิ่งหน้าเพจสินค้าจะมีอยู่หั้นละแจ้งราคาอยู่หั้น
โดยแจ่วบองแม่บัวคำ
จันทศักดิ์ที่หลวงพระบาง
ก็
เนี่ยเหรอเอาไปได้อีกแล้วนะ
ทุกคนพะนะ
ตามป้ายเลย
อ่านี่เนาะทุกคนเนาะ
แม่น
นี่จะเป็นอ่า
ต่อมาตามนั้นเลย
แจ่วบองแม่บัวคำจันทศักดิ์ที่หลวงพระบางเนาะถ้าผู้ใดมาเองก็แม่นอั่นบ้านปลาขามทุกคนบ้านปลาขามตามที่เขาบอกกันข้างต้นนั่นแหละนี่มีเบอร์โทรมีหยังครบเด้อสามารถติดต่อได้ส่งทั่วประเทศลาวตัวนี้ค่าส่งก็มีแต่ฝากกันค่าจ่ายค่าขนส่งเพิ่มหน่อยหนึ่งอืมอันหยังเพิ่มเนาะอันนี้ซี้นแห้งเอาไปจื้นบ่
อันนั้นมันปอดเอาไปจืนเองตัวนั้น
อ๋อปอด
เป็นปอดควายถ้าจืนแล้วกินกับตำมะฮุ่งก็ได้กินกับแจ่วบองก็ได้เป็นอาหารข้าวเช้า
โดย นี่คนปอดเห็นแต่อันรูปแบบจื้นสำเร็จรูปแต่ว่าบ่เห็นอันนี้จักเทื่อแล้วเวลาจื้นเนี่ยมันเป็นปอดแห้งนี่ใส่น้ำมันอ่อนบ่
ใส่น้ำมันเอาไล่นิดหนึ่ง แล้วก็ไฟปานกลางบ่ต้องแห้งหลาย
อ๋อ โดย
ก็บ่โดนดอก
น้ำ เน้นต้องแม่นน้ำมันหลายเนาะ
แม่น
เพื่อให้มันท่วมบัดเดียว
แม่นให้มันท่วม
จื้นแป๊บหนึ่งแล้วเอาขึ้นเลย
ก็บ่ได้แป๊บคนๆไปตื้มจักหน่อย
ดีคนนี้คือเข้าใจ
ว่า เพราะว่าเบิ่งนี่มันเป็นแห้งถ้าสมมุติว่าเราจื้นโดนน่าจะขมอะนะ
แม่น จืดแล้วมันจะหดเข้ามานั่นน่ะ
โดยโอเคนี่อีกอันหนึ่งโอเคซ้ำนี่เนาะ
คือนั่งยำและจี้แล้วมันก็หดเข้า
ได้ละ
ไม่ยังอ่ะ
อ่าปอดปอดที่ข้อยมักกินน่ะคืออยู่องศาที่ข้อยไปเรือนตลอดนะ
เออ อืมอืม พอละ
จะได้หยังเพิ่มบ่
บ่ได้แล้ว
บ่เพิ่มอ่ะเลี้ยงได้
ได้ละเดือนหน้าจะมาอีกเป็นน่าจะมาซื้ออีกละ
อ๋อ
โอเค
อันนี้ก็แสนหนึ่งกับห้าสิบเป็นแสนห้าสิบ อันนี้แปดเออนี่หกสิบ หกสิบกับแปดสิบเป็นแสนสี่
มันลำบากเขาขี่อันรถ
สองอันนี้หกสิบ
ขี่รถไฟแล้วมันเอาเครื่องไปบ่ได้ค่ะ
สามแสนห้า
มีไล่
สามแสนห้าเนาะ
มันใช้เงินไป
ถ้าเราเอารถมาเองเราจะซื้อหลายกว่านี้ทุกคนแต่ว่านี่รถไฟเราก็จะต้องได้เอายัดใส่อันกระเป๋า
แม่น
เครื่องเรานำ
เพราะว่าลูกค้าก็จมหลาย
มัน
แม่ละวะหิ้วเครื่องมาอยู่มาเนี่ย
คนหิ้วเครื่องมายุมายัด
โดย
เฉพาะแต่หีบก็บ่มีเมื่อยละอยู่ไม่ไปโดย
บ่คือยนต์เด้
โดยถ้าเป็นนั่นปีหน้าถ้าเอารถส่วนตัวมาก็สิอุดหนุนหลายกว่านี้
บ่เป็นหยัง ตัวนี้ก็ดีแล้ว
<laughs> โอเคเนาะโอเคเดี๋ยวเราจ่ายเงินก่อนเด้อ
หมูหลายคนอีโจมยังบ่ได้ซื้อ
ขอบใจหลายๆบัดหน้ามาใหม่
โอเค เนาะเราก็ได้แล้วทุกคนของฝากครอบครัวเนาะนี่ได้ถุงใหญ่เลยแต่ว่าเอาหลายกว่านี้บ่ได้ขึ้นรถไฟ <laughs> เครื่องพุ่มพัวได้แต่ซ้ำนี้โอเคขอบใจเด้อเด้อ
โชคดี
โดยเป็นจั่งใดปีหน้ามาอุดหนุนใหม่
ขอบใจหลายๆ
โดย หลังจากมาฮอดจุดนี้เนาะ เราก็ซื้อเครื่องมาได้แบบหลายทุกคนอีลุงตุงนังเลยนี่ นี่ อันนี้จะเป็นเส้นเสสวนเนาะเส้นเสสวนที่ว่าอั่นเมียเรามักแฮงทุกเทื่อที่มีพี่น้องไปอั่นมาออกจากหลวงพระบางไปเวียงนะเพิ่นจะสั่งแล้วรอบนี้นี่เพิ่นก็ซื้อมาบ่ได้ซื้อหลายทุกคนก็จะประมาณนี้ เพราะว่าที่จริงหันเราอยากได้อันสิบถุงนะแต่ว่าอ่าเอาไปหลายบ่ได้เนาะเพราะเครื่องมันจะหลายนะอยู่อั่นเวลาขึ้นน่ะรถไฟเพราะว่าตัวนี้เนาะจะมีปอดมีหยังที่เราซื้อมามันมันก็หลายอยู่แล้วนะแล้วถ้าเอาหลายกว่านี้นี่มันก็คือจะแบบเอาไปยากนะก็จะได้ประมาณนี้เนาะโอเค คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาอ่าติดตามคลิปของ The Hero Lao ตลอดตลอดเนาะก็คือขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยเฮ็ดหยังก็สำเร็จเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเด้อทุกคนเด้อโอเคบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้กับอ่าคลิปของ The Hero Lao แน่บ๊ายบาย.